สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวมาแกะกล่องรีวิวหูฟัง EDIFIER Neobuds Pro แจ่มยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นหูฟังรุ่นเดียวที่ต่ำกว่า ห้าพัน ที่รองรับ Hi-Res Audio รุ่นนี้สามารถ custom รายละเอียดเสียงได้ด้วย รวมถึงโหมดตัดเสียงรบกวนใช้ไมค์ถึง หก ตัวเลยทีเดียว แต่ละข้างจะใช้ไมค์ตัดเสียงรบกวนถึง สาม ตัว เคสหูฟังสีดำด้านเนียนเรียบหรูตัดกับโลโก้ EDIFIER ชัดเจน งานเคสคือเนี้ยบแบบสุดๆ แถมด้วยพอร์ตชาร์จแบบ Type C อุปกรณ์ภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง มีสายชาร์จแบบ Type C จุกเปลี่ยนหูฟัง ear tip มีทั้ง เจ็ด ไซส์ เจ็ด สี แผ่นโลโก้ EDIFIER ตัวหูฟังพร้อมเคสชาร์จและแพ็กเกจ แค่เปิดกล่องมาก็แสดงไฟสถานะแล้ว ส่วน driver ในการขับเสียงหูฟังตัวนี้จะมี สอง ตัวต่อ หนึ่ง ข้างนะครับ driver หลักจะเป็น Dynamic Driver ขับย่านเสียงกลางและเสียงเบส ส่วน driver ตัวที่ สอง จะเป็น Balance Arpeggio ยี่ห้อ Knowles นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เชี่ยวชาญในการผลิต Balance Arpeggio นะครับ พูดง่ายๆว่าเขาใส่แต่ของดีมาในนี้นั่นเอง ยังไม่จบนะครับ ตัวนี้ยังมี Bi-Amp อีกด้วย ซึ่งสามารถทำให้เราปรับ Equalizer ผ่านแอปพลิเคชันได้อีกด้วย ซึ่งเราสามารถจูนเสียงย่านต่างๆเนี่ยให้เหมาะสมกับการใช้งานกับหูของเรา เราอยากได้เบสมากเบสน้อยก็สามารถปรับผ่านแอปได้เลย ซึ่งจุดเด่นตรงนี้เขาเรียกว่า Bi-Amping นะครับ ไปโหลดแอป EDIFIER Connect ซึ่งจะรองรับทั้ง Android และ iOS ไว้สำหรับการปรับแต่งเสียงและฟีเจอร์เพิ่มเติมได้นะครับ โหมดตัดเสียงรบกวนเนี่ยจะฟังเพลงต่อเนื่องได้ถึง ห้า ชั่วโมง และชาร์จในเคสเพิ่มได้ทำให้เราฟังเพลงต่อเนื่องบวกไปอีก สิบห้า ชั่วโมงเลยทีเดียว รวมเป็น ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าปิดโหมด เอ เอ็น ซี ตัดเสียงรบกวนเนี่ยจะฟังเพลงต่อเนื่องเพิ่มไปอีก หนึ่ง ชั่วโมงก็คือ หก ชั่วโมง และชาร์จในเคสเพิ่มได้บวกเวลาเพิ่มเป็นอีก สิบแปด ชั่วโมงนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถือว่าแบตอึดใช้ได้ เดี๋ยวไปดู feedback คนซื้อหูฟังรุ่นนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง เขาให้คะแนนเรื่องตัดเสียงรบกวนเป็นอย่างไร โดยสรุปนะครับให้คะแนนไว้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว มารีวิวเรื่องเสียงกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแนะนำการใช้งานสำหรับใครที่ชอบฟังเพลงแนว beat หนักๆ หรือแนวเพลงแบบ อี ดี เอ็ม เนี่ยเลือกสไตล์เสียงแบบ dynamic ได้เลย คุณจะได้สิ่งนั้นทันทีนะครับ เพราะว่าย่านเบสเสียงจะจัดจ้านขึ้นมา แถมด้วยเสียงเบสนั้นก็คุณภาพจริงๆ เพราะ Impact ย่านเสียงต่ำหรือว่า Deep Bass เนี่ยบอกได้เลยว่าทำได้ดีนะครับ เวลาฟังแล้วนะครับ เสียงย่านต่ำมากๆเนี่ยมันจะกังวาน และลากจนจบ wave ของเสียงเบสนั่นเอง เหมือนจุดตรงกลางเนี่ยกระจายออกแล้วค่อยๆจางออกไป อารมณ์ก็เหมือนฟังเพลงที่มี deep bass มากๆในย่านเสียงต่ำเนี่ยมันจะค้างอยู่ในหัวเราสักแป๊บหนึ่งซึ่งมันจะทำให้แตกต่างจากเบสทั่วๆไป ตรงนี้แหละที่เป็นจุดเด่นมากๆ ส่วนรายละเอียดเสียงของย่านเสียงกลางและเสียงแหลมเนี่ยก็แยกชิ้นดนตรีได้ดี ไม่ว่าจะเป็นลายเสียงของกีตาร์หรือลายเสียงสองเคาะนะครับ เรื่อง soundstage นะครับหมดห่วงนะครับโปร่งฟังได้ดีนะครับ เก็บรายละเอียดเสียงได้ชัด เรื่องฟังเพลงนะครับผมให้ เก้า คะแนนเลยทีเดียวผมว่าดีมากเลย คุ้มค่ากับราคานี้สุดๆ และสำหรับใครที่ชอบแนวเสียงแบบแฟตหน่อย หรือว่าไม่ได้ชอบเบสแบบจัดจ้านนะครับให้มันเลือกเสียงสไตล์แบบคลาสสิกนั่นเอง จะได้ความนุ่มของย่านเสียงเบสที่ soft ลง แต่ยังเก็บรายละเอียดเสียงได้ดีอยู่นะครับ สามารถใช้ฟังเพลงได้ทุกแนว หรือจะเป็นเพลงที่เน้นดนตรี และรายละเอียดของนักร้องเป็นหลักเนี่ยให้เล่นโหมดนี้ได้เลยนะครับ เสียงกลางและเสียงนักร้องหรือว่าเสียง vocal เนี่ยจะเด่นขึ้นมา มากกว่าโหมด Dynamic นะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมชอบปรับโหมดแบบ Dynamic นั่นเอง แต่ถ้าไม่ชอบสไตล์เสียงแบบ Dynamic เราก็สามารถไปปรับ Equalizer ส่วนตัวได้เช่นกัน ก็จะอยู่ในแอป EDIFIER Connect นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเรื่องเสียง สรุปข้อดีเลยละกันหูฟังกันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี ห้าสิบสี่ สามารถใส่ออกกำลังกายได้ แถมด้วยมี ear tip ถึง เจ็ด ไซส์ เจ็ด สี รูหูเล็กหรือว่าใหญ่สุดก็สามารถปรับแต่งตามที่ต้องการได้ แล้วก็มี Germ Proof Ear Tip จุกหูฟังเนี่ยมีการเคลือบสารป้องกันแบคทีเรียไว้ให้ด้วย ใครที่เป็นแบบว่าคันหูบ่อยๆเนี่ยแนะนำเลยตัวนี้ใส่แล้วไม่คันอย่างแน่นอน และฟีเจอร์ที่ชอบนะครับก็จะเป็น Hybrid เอ เอ็น ซี ที่มีโหมดให้เลือกถึง สาม แบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น High Noise Cancelling และ Low Noise Cancelling หรือว่าจะเป็น Ambient Sound ที่เราสามารถปรับแต่งการใช้งานตามสถานการณ์ได้ อยากเงียบแบบสุดๆ ก็สามารถเลือกแบบ High Noise Cancelling หรือว่าต้องการอยากเงียบแบบระดับกลางก็สามารถเลือกเป็น Low Noise Cancelling ก็ได้ หรือใครจะใช้เป็นแบบ Ambient Sound Mode ก็ดี ก็จะมีการ boost เสียงรอบข้างที่จำเป็นไว้ขณะที่เราใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการรอสนามบิน รอเสียงประกาศจากไฟบินก็ทำให้เราได้ยิน หรือว่าจะได้ยินเสียงเพื่อนข้างๆเราที่กำลังนินทาอยู่ ก็ยังได้ยินชัดเจนนะครับ โหมดนี้ทำมารองรับสำหรับคนที่ชอบฟังเสียงระดับ High Res น่าจะชอบมีโหมด แอล เอช ดี ซี และ แอล ดี เอ ซี สามารถฟังเพลงไฟล์ระดับ High Res ได้ไม่จำเป็นต้องเปิดโหมดนี้นะครับสำหรับการฟังเพลงผ่านพวกแอป stream ผ่านพวก JOOX หรือว่า YouTube Spotify นะครับ เพราะหูฟังเนี่ยเราจะรับประทานแบตมากๆ เพราะไฟล์เสียง stream ประเภทนี้เนี่ยระดับ bitrate มันอยู่แค่ เอ็ม พี สาม เท่านั้น ไม่ได้มีรายละเอียดเท่านะครับ หากจะต้องการเล่นโหมดนี้ควรเล่นไฟล์ระดับเสียง High Res นะครับ ซึ่งจะมีความละเอียดของเสียงและ bitrate ที่มากกว่านี้ ซึ่งจะทำให้คนฟังนะครับมีอรรถรสและการฟังเสียงได้ครบทุกมิตินั่นเองนะครับ และรุ่นนี้ยังมีโหมดเกมให้เลือกลด latency ได้อีกความหน่วงของเสียงเนี่ยทางแบรนด์เขาเคลมว่าลดได้ถึง แปดสิบ millisec เลยทีเดียว จากการทดสอบเล่นเกม พับจี นะครับ ก็ถือว่าทำได้ไม่หน่วงเลยทีเดียว สุดท้ายเลยหูฟังเนี่ยมีแอปให้เราเลือกปรับ Equalizer เนี่ยตามความส่วนตัวและตามสไตล์ที่เราชอบได้เลย ชอบเบสมากเบสน้อยก็จัดไปนะครับ และสามารถ custom การแตะสัมผัสได้ทั้งหูซ้ายและหูขวา ไม่ว่าจะเป็นการ tap สองครั้งจะเป็นคำสั่งอะไร หรือว่าการ tap ถึง สาม ครั้งจะเป็นคำสั่งอะไรนะครับ และข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือมันจะไม่ค่อยลั่นบ่อยนั่นเอง เวลาเราใช้เพราะหูฟังบางรุ่นเนี่ยแค่ลองไปแตะโดนอย่างเดียวมันก็ทำคำสั่งให้เราแล้วนะครับ สรุปเลยละกันหูฟังรุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับสายฟังเพลงมากๆ เพราะได้เนื้อเสียงรายละเอียดเสียงที่ได้จากหูฟัง EDIFIER ถือว่าดีแบบสุดจริงในงบนี้นะครับทำออกมาได้เทียบรุ่นกับหูฟัง ห้าถึงหกพัน บาทเลยทีเดียว แถมโหมด เอ เอ็น ซี ของเขาเนี่ยก็ทำออกมาได้ดี มีโหมดให้เราเลือกปรับใช้ได้หลากหลาย และยังสามารถ custom Equalizer แนวเสียงของเราได้อีก และลูกเล่นที่สามารถ custom คำสั่งในการแตะสัมผัสของหูได้อีกด้วย ไปจัดตามได้เลยนะครับ จะลงพิกัดไว้ให้ หากมีอะไรสงสัยเม้นถามว่างจะมาตอบให้นะครับ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
High noise cancellation. Low noise cancellation. Ambient sound.